สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังติดตามชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่ครับน้องมาแล้วเรียบร้อย
โชคดีเลยเนี่ยแตกเปี้ยงเลยเมื่อวานน่ะ
พอดีอยู่ไกลรถเนาะ พอดีอยู่ไกลรถ
สุดยอด
ไปงานเขาตัว
เดี๋ยวมาเที่ยวหลังพฤศจิกาใหญ่วันนี้
เม็ดยัง
ใช่
เจบี
กินกล้วย
ที่แม่อยู่รถเจ้าก็บ่ได้ดอก
ต้องกระหัวจุก
โอ้โห มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วสุดยอดมากเลย
สุกแล้วขอน้ำขอกินน้ำเด้อ
จบงานกรุงเทพพอดีสูงอยู่ละ
เรียบร้อยค่ะ
สุขภาพนะลูก
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยว่าบุญกฐิน บุญกฐินบุญยังก่อน ที่เขามีกล้วยมียังอยู่อ่ะแค่
บุญกฐินอะไร
บุญกฐินอัน คือตรงดีแท้กล้วยไหมขอไปให้พี่เอสซะ
เอาพยาบาลไปใส่ พยาบาลเอา เอาไปซื้อให้ลูก
ดูแลเท่าชีวิตเดียว
ผู้เด็กผู้เด็กกล้วยนะ
มี
มามามาไปล่ะ
โอ้ยขี้กับพี่ป่ะเนี่ย
มาแม่มาแม่มาแบกโออิซี มาลูกพยาบาลแบกกล้วย นะพยาบาลแบกโออิซี
วันนี้มีแต่รางวัลใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิเฮ็ดปากผู้ใหญ่หนูแต่
จะเลยตัวรถเนี่ย เจ้ากระได
ถ่ายรูปแล้ว เอาไว้รถก็ได้
รถนี่
เอาไว้ในนี้ก็ได้ก่อน
เอาไว้ในทองดีกว่า
ขอขอถ่าย
ใส่ใจ
ตรงนี้ไก่ทางเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเข้าไปในงาน
ใส่ใจอยู่แล้วครับ งานเต็มร้อยอยู่แล้ว
มันจะเป็นลายนี้นี่น้องน้องแนนใส่เนี่ยค่ะ ใช่เป็นลายนี้แล้วก็สีม่วง สีม่วงอย่างเดียว สีม่วงนะลายเดียวกันแต่ว่า
ใช่พ่อแน่ใช่พ่อแน่ ถ่ายรูปด้วยพ่อแน่
อันนี้จะเป็นรุ่นแรก แต่พอตรง
พยาบาลที่เป็นโจร
ไปแล้วเข้าไปในงานดีกว่าจ้ะ ตรงนี้เลย ผ่านไปผ่านไป
ไม่เป็นโจร โจรมุกตึก
ปีที่แล้วก็มาที่เล็กพ่อกล้วย พ่อกล้วยพี่แล้ววันที่ฝนตกเรียนวันที่สองได้วันที่สองก็มาวันที่
มันใกล้มากเลยเนาะแม่บีเนาะ
เดี๋ยวพ่อก็ขอตัวก่อนนะลูกนะ
กดไหล
ตื่นมาก็ว่าหอดแมน ห้องน้ำบ่แม่น ไงไหลเนาะตุนเนาะ
ใช่
ไอ้จีวะ
เอาตามไปเหรอ
ไปไปพร้อมกัน แม่ทำไมห้องน้ำมันกว้างแบบนี้
มีที่ให้นั่งรอคิวอาบน้ำด้วย
เปิดเข้าไปว้า
มีเก้าอี้ให้นั่งรอคิวอาบน้ำด้วย
ว
อาบน้ำพร้อมกันใช่ไหมสองคน
ได้ให้พี่จี้อาบก่อนหนูนั่งรอ
มันมีที่นั่งรอด้วยไง
มีให้นั่งรอด้วย
ไอ้ที่พี่น้องก็เลยว่า ถ้ามันกว้างก็ไปนอนในห้องน้ำลูกแต่
พ่อมีแผนหรือเปล่า พ่อนนท์มีแผนหรือเปล่าจะขังไอจีไว้ในห้องน้ำนี่
มันกว้างเนาะที่หลังพามูไปน้ำนอนในห้องน้ำ
เอาไปแบ่งเพื่อนในเต็นท์
เดี๋ยวมันหนัก โอ้ยสิแบกอยู่ดีว่ากล้วยนี่แม่ว่างเนี้ยคุณพ่อ
ฟ้าจะใส่แบบนี้อ่ะอันนี้กี่เอ็กเนี่ย
น่าสึกกับอย่างตำแล้ว
อย่างตำ
คนพิเศษก็เลยใส่ใส่พิเศษ คนธรรมดาจังไม่บีนะเบบี
พ่อผมแจกให้ป่ะ
คนพิเศษก็จะได้ราคาพิเศษ สี่ร้อยขวด มาพี่หมอน
อันนี้ไม่ได้ขายของด้วยเนี่ยก็ไปฟังซื้อๆว่ามีหอดหกเอ็ก
พี่หมอนโอเคจ้ะ ดังไม่เสียไม่จับ
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีครับ ตอนนี้ บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง
สรุปก็คือเลิกงานก็ต้องไปค่ะ เลย ว้าว สรุปก็คือเลิกงานตีสามไม่เลิกงานเหรอสาม แน่นอนนะขับช้าแน่นอนนะตีสาม ขับรถก็ปล่อยรถไหล
อุ้ยลืม
หรือว่าเขาหลับไปแล้วตอนนั้น
พี่เหรอ
โอ้ไม่รู้ตัวด้วยหันหน้ามาพี่เหรอ ไม่ใช่พี่เลยค่ะพี่เบนไม่ใช่พี่เลย คนอื่นคนอื่น โอ้โอ้
โอ้
จะมีวันไหนไหมนะที่เราจะได้มาเต้นบนเวทีนี้ เนาะ
ไฟติดเราเรียบร้อยครับ
อลังการไหมคะ แล้วก็มีหุ่นยนต์เต้นอยู่ข้างบนด้วยเหรอ
เห็นในคลิป
ทีมเราทีมเรามันต้องมีแล้วอยากรู้ว่าระหว่างทีมแดนซ์ของเรากับหุ่นยนต์เหรอ อะไรจะเหนื่อยก่อนกัน
คิดว่าเรา
คิดว่าน่าจะเป็นเรา
ในตลาดธรรมดาตัวละสองร้อยแค่นี้เหลือร้อยร้อยยี่สิบ โอเคว่าผมเป็นเสียเป็นเรื่องตกใจ
อือฮึ
จริงนะ
เอาพอขึ้นมา พอว่าง
มันบ่ได้วางดอก
พอต้องว่างไหมเพราะว่า พ่อเป็นแอดมินภาคสนามแล้ว
สวัสดีพ่อผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ อากาศโปร่งใส
แจ้งจ้างปางครับพี่น้อง ทางภาษาลาวเพิ่นก็ว่าแจ้งจ้างปาง
ไม่งั้นเดี๋ยวหนูว่าจะซื้อตะไคร้มาปัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกมันอาจจะปล่อยๆพอเล่นได้ พอปักปุ๊บสึนามิเข้า เราน่าจะขอเก็บของก่อนถ้าแม่จะปักโอเค
เพราะว่าเมื่อคืนมันตรงนี้มันท่วมเลยนะครับเมื่อเช้ามาน้ำยังไม่ลดเลย ที่ว่าลอยน้ำท่วมเลยเมื่อคืนเมื่อคืนตกหนักมาก
เบิ่งหน้าตาพี่น้อง ใส่ใจเฮ็ดงาน
ใส่ใจอยู่แล้วเต็มที่กับการทำงานอยู่แล้ว
ตอนแรกคนรถมาบอกอยู่ไก่งานกันยังบอกบอกบ่ได้คิดว่าไก่พอเลี้ยวพอออกมาจาก
ออกมาเลย
จอ แอล อี ดี
อุ้ยสวยมากเลยตรงนี้
ที่ว่าเป็นร่างการเวลาน่ะ
เลยว่า
ไปได้หมด
เคยมาแค่เลยการเวลา หนุ่มใด หนุ่มใดแล้วมันยังงงเขาตื่นเช้ามาแล้วยังไปว่า
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เฮามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ว่านี่น้องมาแล้วเรียบร้อย
ขาดคุณตลกไหม
ขาดคนตลก
ขาดทีมงานตลกว่ะ พี่นะเชลพี่มันเป็นแดนเซอร์เด้
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งเปลี่ยนอาชีพเด้อ
หันมาแล้วไม่รู้จะขำใครอะดิ
ขำกันเองแล้ว
คนอื่นตลกไหมไม่รู้
เราเว้งว่าถึงแต่ยังหันมาเบิ่งกันอยู่ไหม
พี่ช่วยด้วยติ พี่ไม่รู้สิ พี่นาโม สวัสดีค่ะ คิดถึงพี่นาโมจังเลย
โอ้ยอย่าบ่อยแล้วดีใจไร
เพราะว่า พี่นโมนี่กล้องสวยนะกล้องพี่นโมสวยนะ
ใช่แล้ว
สวัสดีพี่เกม
สวัสดีพี่โยครับ
สลับกัน
แซ่บอาหารทะเลอ่ะ
แถบยูหอยแครงลวก
เดี๋ยว
นี่ครับดาบมาก่อนแล้วครับ
นี่หนูพักใกล้ๆนี่
เอาแม่บีมาข้างหลังตอนไหนเนี่ย
มาเมื่อกี้
ที่เขาก็อยู่ข้างหน้าน้ำกันอยู่
ลากม้าไง แอบมา
พอมือในมือเนี้ยอุ่ม
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเราจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับตอนน้อง check sound สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ